นี่นะคะมาเที่ยววัดกวี เด็กกำลังให้หญ้าวัว ไอ้นี่อะไรนะไถ่ชีวิตโค กองอำนวยการวัดสีชมพูนะคะ นี่ก็มาดึกแล้ว นี่แต่งโบสถ์ สวยมาก สวยมากจริงๆ ไม่มีคนแล้วนะคะ คนกลับไป เพิ่งกลับมาจากลพบุรีเลยแวะมา ก่อนเข้าร้านแวะมาดูที่วัดงานวัดสักหน่อย มาก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่ร้านค้าเยอะอยู่ งานวัดเขาใหญ่อยู่นะคะ มีสอยดาวแจกทองคำด้วยนะ นี่นะคะ เด็กวิ่งเล่นกันใหญ่เลย เขายังจะสนุกให้หญ้าวัว หญ้าวัว สงสารควายตัวหนึ่งน้ำตาไหลด้วยอ่ะ มีควายน้ำตาไหลด้วยนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นวัว ตัวนี้น่าจะเป็นวัว ตัวนี้ควาย ทำไมควายถึงน้ำตาไหลอ่ะ น่าสงสารเลยเข้ามาใกล้ด้วย น้ำตาไหลอ่ะ น้ำตาไหล นี่นะยังมีคนเดินอยู่ อ๋อ ไม่จับ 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 ร้องไห้อ่ะ น่าสงสาร มองใหญ่เลย น้ำตาไหล นอนคู่กันคู่นี้เป็นควายนะคะ คู่นี้เป็นวัว ไปแล้วเด็กเบื่อแล้ว ไปแล้ว นี่นะคะ ร้านเขาเริ่มเก็บกันแล้ว นี่ร้านปลาหมึกย่าง งานวัดที่ไหนก็มีแต่ปลาหมึกย่าง กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายให้ดูใหม่เต็มๆ